สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับใจซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะคะเช้าบ่ายวันที่6เมษายน2565นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่5เมษายนก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ5เมษายนนะคะจะให้เด่นรอบเช้านะคะ2และ1ค่ะพี่น้องขาบนมา830นะคะล่าง17นะคะพี่น้องเข้าคู่17นะคะรอบบ่ายจะให้9และ8นะคะ9กับ8มาตรงๆเลยนะคะวันนี้นะคะพี่น้องคะไม่ได้กลับเลยนะคะบนมา798ล่าง51นะคะพี่น้องเข้าคู่98นะคะ ค่ะมาต่อวันที่6เมษายนค่ะ6เมษายนนะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัล5เมษามาคำนวณนะคะ3ตัวบนและ2ตัวล่างค่ะ3ตัวบน830 2ตัวล่าง17นะคะ8บวก3บวก1บวก7นะคะได้19ค่ะลบ1เหลือ18ลบ1เหลือ17นะคะพี่น้อง จับตัวเด่นนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่8และ7ค่ะพี่น้อง จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ8นะคะใจมัก87ค่ะพี่น้องคะ87นะคะ89 84 83 80แล้วก็81นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ7นะคะ70ค่ะ78อยู่ด้านบนนะคะพี่น้องคะ70 73 71 79 77 76ค่ะ รอบบ่ายนะคะรอบบ่ายใจก็จะเอาผลการออกรางวัล5เมษายนรอบบ่ายมาคำนวณเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ3ตัวบนและ2ตัวล่างนะคะ3ตัวบน7 9 8 2ตัวล่าง5 1นะคะ7บวก9บวก8บวก5บวก1ได้30นะคะลบ1เหลือ29นะคะลบ1เหลือ28นะคะจับตัวเด่นค่ะ วันนี้เด่นรอบบ่ายก็อยู่ที่9และ8เหมือนเมื่อวานนี้นะคะพี่น้องแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะ9นะคะใจมา98คือเก่าพี่น้อง98นะคะ97 95 91 94นะคะแล้วก็92ค่ะ8นะคะพี่น้องใจมัก87ค่ะ87 88 85 81 82แล้วก็84นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับหวยหุ้นนิเคอิวันที่6เมษายน2565นะคะพี่น้องเด่นรอบเช้านะคะจะให้8และ7นะคะเด่นรอบบ่ายให้9และ8นะคะ ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะสูตรนี้เป็นสูตรเด่นวิ่งลูดนะคะพี่น้องถ้าไม่ชอบผู้ที่ใจจับให้ก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องขาคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะถ้าบ่มีพี่น้องมาเบิ่งกะไม่มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ เฮงๆค่ะพี่น้องค่ะ